สององศาเราสัปดาห์นี้นะคะ อยู่กันที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะคะ ชานชาลาที่สองเพื่อที่จะรอขึ้นรถไฟกลางคืนเนาะไปที่จังหวัดแพร่ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มีปาล์มมาด้วย แต่ไม่ใช่พี่ปาล์มนะ เป็นน้องปาล์มแทน
สวัสดีค่ะ
เป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ จะพาน้องนั่งรถไฟ กลางคืนไปด้วยกันไปถึงที่จังหวัดแพร่พรุ่งนี้ตีสี่ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอาทิตย์นี้จะพาไปดูอะไรบ้างที่จังหวัดแพร่แล้วก็ไปเรียนรู้อะไรกันเกี่ยวกับวิกฤตโลกร้อนในประเทศไทยค่ะ ติดตามชมได้ใน episode นี้ อยู่บนรถไฟกันแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปจังหวัดแพร่ เหตุผลที่เราขึ้นรถไฟ เพราะว่าหนึ่งคือเราซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ทันสองคือรถไฟถูกกว่าเยอะเลย แล้วสามคืออะไรตามเหตุผลที่สำคัญที่สุด
ใช่แล้ว เพราะว่า เราจะสร้างคาร์บอนน้อยกว่าการขึ้นเครื่องบินค่ะจำนวนต่อคนเนี่ยถ้าปั๊มขึ้นเครื่องบินหนึ่งคนพี่ซีขึ้นเครื่องบินหนึ่งคนอย่างเงี้ยเราสร้างคาร์บอนกันมากกว่านี้เยอะมาก ก็ คือ
carbon footprint เนาะ
ใช่
ก็แปลว่าการเดินทางบนรถไฟเป็นการเดินทางที่แบบ eco friendly กว่า sustain
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เขาบอกว่าแพร่ปีนี้ร้อนระดับสี่ของเมืองไทยเลยนะโอ้อุณหภูมิร้อนระดับสี่ของเมืองไทย
ไปละลายกันสนุกสนาน
ติดอันดับโลกด้วย ก็เป็นผลกระทบอย่างหนึ่งของวิกฤตโลกร้อน นี่ก็เป็นรถไฟกลางคืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีโอกาสได้เห็นวิวอะไรนะคะ
ใช่มันก็จะมืดๆแต่นอนกันไปยาวๆนะคะ
เออ
ก็ประมาณรวมๆแล้วแปดชั่วโมงเราจะถึงสถานีเด่นชัยกันก็คือไปที่แพร่
เนี่ยสองทุ่มกว่าเองแต่ก็นอนเก็บแรงไว้ดีกว่า
ใช่
ตอนนี้ก็ เอ่อตีสี่นิดๆแล้วเราก็กำลังจะใกล้ถึงสถานีเด่นชัยที่จังหวัดแพร่แล้วนะคะแต่จะมีแขกรับเชิญของเราอีกคนนึงมารอรับที่สถานีแพร่เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นใคร
คือจะได้ห้องอีทกอ
ฮะ
เอ้ย
ตะกี้พูดว่าอะไรนะ
อีทกอเจ้าเหนื่อยไหมคะ
อินกับเจ้าเหนื่อยไหม
ใช่อีทกอเจ้า
ไม่ค่ะนอนแล้ว
เหนื่อย
เราไม่ค่อยได้นอนวันนี้จะพาเราไปทำอะไรบ้าง
เนี่ย บางวันนี้เราจะไปดูหม้อห้อมกันค่ะ
อ๋อโอเคที่ใส่มานี่หม้อห้อมหรือเปล่า
ใช่ ใช่นี้เขาเรียกว่ามัดย้อมค่ะผ้ามัดย้อม
อ๋อ
น้องฝ้ายที่รอรับเราอยู่ที่สถานีเด่นชัย จะมาเป็นไกด์ให้ซีกับน้องปาล์มในทริปนี้ น้องฝ้ายเป็นคนจังหวัดแพร่ เพราะฉะนั้นจะรู้เรื่องราวของแพร่เป็นอย่างดี ภูมิประเทศของจังหวัดแพร่ มีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ทิศ และตรงกลางเมืองมีลักษณะเหมือนก้นกระทะ ทำให้เมืองแพร่เป็นเมืองที่มีอุณหภูมิสูงติดอันดับต้นๆของประเทศไทย แถมยังมีปัญหาไฟป่าที่ร้ายแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับจำนวนน้ำในแม่น้ำยมที่น้อยลงทุกๆปี แต่ยังไงก็ตาม ชาวแพร่ก็มีวิถีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ที่ช่วยให้พวกเขารับมือและแก้ปัญหาวิกฤตโลกร้อนได้ วันนี้ซีจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตอย่างหนึ่งของเมืองแพร่ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แต่อาจจะไม่รู้เรื่องราว นั่นก็คือหม้อห้อมนั่นเอง
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดแพร่นะคะ ก็คือหม้อห้อมนั่นเอง แต่ทุกๆวันนี้มีเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นเองนะคะ ที่ยังคงใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำหม้อห้อมซีเลยพาน้องๆมาเจอพี่ไกล พี่ไกลอ่ะยังคงใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำหม้อห้อมของเขา เพราะฉะนั้นนะจะไม่มีสารตกค้างหรือสารเคมี ที่จะถูกปล่อยกลับไปสู่แม่น้ำยมของจังหวัดแพร่ค่ะ
หม้อห้อมนั้นเป็นของคู่เมืองแพร่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่พอมาถึงยุคอุตสาหกรรมที่ทำให้ขั้นตอนการย้อมผ้านั้นง่ายขึ้นด้วยสารเคมี ทำให้เหลือเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นที่ยังใช้วิธีการย้อมห้อมแบบธรรมชาติเหมือนแต่ก่อน พี่ไกร วุฒิไกรผาทอง และเห็นถึงวิถีชีวิตเดิมๆของชาวแพร่ที่กำลังจะหายไป เลยทำให้เขาอยากหันกลับมาทำหม้อห้อมด้วยขั้นตอนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ก่อน เพื่ออนุรักษ์การผลิตแบบดั้งเดิม และเป็นมิตรต่อธรรมชาตินี้ไว้โดยมีพี่พยอมเป็นมือย้อมหม้อห้อมมือหนึ่งของที่นี่
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ไกล
สวัสดีครับ
วันนี้สิพาน้องๆมาเรียนรู้ เพราะว่าเห็นว่าพี่ไกลที่เนี่ยทำหม้อห้อมแบบใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะทำไมยังคงดำรงอนุรักษ์วิถีนี้ไว้อยู่
ครับ เอ่อเริ่มแรกจริงๆเราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
เราดูแค่เรื่องของที่ระลึกเมืองแพร่เราเห็นว่าหม้อห้อมที่เราทำอ่ะ ทั่วๆไปอ่ะเฮ้ยมันยังไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามยุให้คนอื่นทำนะก็ไม่มีใครทำเฮ้ยสงสัยต้องทำเอง <laughs> เออทำเองแล้วกันครับพอทำมันก็ลึกลงลึกลงนะครับต้นห้อมถ้าจะให้มันขึ้นดีมันต้องขึ้นในที่ป่า
ค่ะ <laughs> ทำเองละกัน เออ อ๋อค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปชวนชาวบ้านให้ปลูกต้นห้อมในป่าให้เขาเลือกป่ายังไงเขาอยู่กันยังไงอย่างเงี้ย
อืม คือต้องอยู่ในป่า
เป็นความท้าทายของเราว่าเฮ้ยคนโบราณเขาอยู่กันยังไงแบบไม่มีสารสังเคราะห์
อืมค่ะ
ทำไมเราไม่ลองทำแบบนั้นล่ะลองทำแบบนั้นได้ไหมว่าดูว่ามันจะไปได้แค่ไหนที่ไม่ต้องมีสารสังเคราะห์เลยอย่างเงี้ย
อืม
ครับมันก็เป็นความสนุกของเราที่ได้ศึกษากับมัน ถ้าเป็นสีธรรมชาติจริงๆอ่ะมันจะไม่เลอะไปหากัน ที่มันเลอะก็คือไอ้ตัวย้อมสังเคราะห์ย้อมเคมี
อ๋อย้อมเคมีค่ะ
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็หันกลับมาใส่ห้อมกันเยอะขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่เขาก็เรียกร้องอยู่ครับ
ค่ะ
ครับแต่ทีนี้ประเด็นของเราก็คือตอนนี้การผลิตห้อมของเราเนี่ยมันมันน้อยมันทำได้ยาก
ค่ะ
ต้องมีการส่งเสริมการปลูกห้อมให้มากขึ้นซึ่งหมายถึงการส่งเสริมการให้มีป่าให้มากขึ้น
เหมือนมันควบคู่กันไปใช่ไหมคะทุกอย่างมันแบบคาบเกี่ยวกันหมดเลยถ้าเกิดเราได้อนุรักษ์หม้อห้อมได้อนุรักษ์ป่าสุดท้ายแล้วมันก็จะช่วยวิกฤตโลกร้อนได้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหม
ครับ
<laughs> อยากจะให้น้องได้ลงมือทำจะให้ลองทำดูว่ากว่าจะได้มาผืนนึงอ่ะเป็นยังไง
ครับ ยากมาก
ยากมาก
<laughs> ยากมาก
กว่าจะได้มาเป็นผืนนึงคือผ่านมือคนมาหลายคน
เยอะมากเลย
เราเยอะมากเลย ต้องปลูกต้องคอยเก็บเกี่ยวแล้วเอามาทำเป็นห้องเปียกคือมันเป็นวัฏจักรที่
ครับ ครับครับ
ยาวยาวมาก ได้เวลาทำกิจกรรมแล้วซึ่งซีจะปล่อยไปให้น้องๆนะ take over ไปลองเรียนวิธีทำหม้อห้อมจากธรรมชาติกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะรอดูอยู่ข้างหลังแบบเงียบๆอ่า
โอเคค่ะ ไป
ปะลุย
ไปลุย
เร็วๆ
ต้นห้อมที่เราใช้อยู่ที่แก้วนาใช้อยู่ต้องอาศัยพื้นที่ป่าค่ะ ป่าลำห้วยต้องมีป่าที่เย็นชื้นทั้งอากาศแล้วก็น้ำแล้วก็แสงแดดลำไรถึงจะเติบโตให้เราได้เก็บเกี่ยว แต่ว่าที่แพร่หลังจากที่เราไม่ได้เอ่อไม่ได้นำมาย้อมผ้า แต่มันไม่สูญพันธุ์เพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ที่ป่าเขายังใช้เป็นยาลดไข้เขาเอาไปต้มก็จะมีส่วนผสมของพืชตัวอื่นด้วย แล้วก็มีใบห้อมหนึ่งส่วนด้วยที่เข้าไปประกอบกับการต้มแล้วทานเพื่อลดไข้ ก็เลยทำให้เรามีต้นห้อมซึ่งเป็นต้นพันธุ์อยู่ไม่สูญพันธุ์แล้วก็เลยทำความเข้าใจพยายามส่งเสริมแล้วเพื่อให้เราได้ขยายห้อมมาทำสีย้อม ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมป่าหรือสิ่งต่างๆ พี่ว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่มันจะขาดหายไปจากโลกณวันหนึ่ง
อย่างที่เห็นนะคะ ชื่อม่อฮ่อมนั้นมาจากต้นห้อมนั่นเอง ม่อฮ่อมเป็นคำภาษาถิ่นล้านนา โดยหมายถึงสีของเสื้อที่เป็นสีครามอมดำ ห้อมเป็นพืชที่โตในป่า และสามารถนำมาทำเป็นสีย้อมผ้าได้ แต่ก่อนที่จะสามารถนำมาย้อมสีได้นั้น ห้อมจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ โดยสมัยนี้เหลือเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นที่ยังใช้ขั้นตอนธรรมชาติทั้งหมดอยู่
เคยย้อมกันไหมเอ่ยเคยย้อม
ยังไม่เคยค่ะ เคยดูแต่ว่าไม่เคยทำใช่ค่ะ
เคย งั้นย้อมให้ดูนิดนึง สังเกตนิดนึงค่ะว่าน้ำมันจะเป็นสีเขียวๆเหลืองๆอะไรอยู่เนาะ เราจะจุ่มฝ้ายเพื่อให้สีเหลืองๆเขียวๆนั่นแหละค่ะติดกับเส้นใยเรา มันจะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองให้ฉ่ำที่สุดลักษณะของเราหมุนคือเราต้องการให้ฝ้ายดูดซับน้ำห้อมอะค่ะ ดูดซับให้เยอะที่สุด แล้วก็ทั่วที่สุดเพื่อความสม่ำเสมอของสีที่มันติดกับเส้นใย แล้วก็เพื่อสีที่มันจะได้เข้มขึ้น แล้วก็ติดทน
จากสีเขียวนะคะมันกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกเส้นนะคะบางเส้นก็เข้มกว่าบางเส้นมันก็จะอ่อนกว่าแล้วพอถักออกมามันก็จะได้เสื้อห้อมที่มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าสีไม่ได้เท่ากันทุกตัว ฟังรู้สึกว่าฟังใช้แรงไปหมดแล้วนะคะก็ดูแห้งแล้วดูไม่มีอะไรในนี้
หลังจากที่เราย้อมเสร็จก็เราต้องเติมสีของห้อมแล้วก็น้ำด่างส่วนประกอบต่างๆที่มันเป็นสารประกอบการย้อมอะค่ะเติมทดแทนหลังที่จากเราย้อมเสร็จในทุกๆวันพักอีกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเราก็จะย้อมซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
โดยที่เราไม่ต้องใช้เคมีอะไรมาเพิ่มเติมหรือมากระตุ้น
ความรู้ใหม่
ปรับความเป็นกรดเป็นด่างใช้สับปะรดใช้ผลไม้ที่มีรสหวานรสเปรี้ยวเราอยู่กับเขาเราต้องรู้ภาวะไหนหม้อเราต้องการด่างหรือว่าต้องการกรดให้เขากลับมาอยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่สุดในสภาพความเป็นด่างของหม้อห้อมเพื่อให้เกิดสีได้ทุกๆวัน
แล้วพี่ได้ลองแบบว่าปรับเปลี่ยนหรือว่าเอาอะไรใส่ลงไปเพิ่มเติมไหม
เนาะ อ่าหม้อห้อมของพี่ที่พี่ยังไม่ได้ใส่คือ ไม่ได้ใส่ทุเรียนว่ะไม่มีกระตังซื้อ นอกนั้นมามามาผมมาเฟียนทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างพี่ใส่หมด เอาจุ่มลงเลยค่ะ
แล้วผ้าสีขาวนี่ไม่เป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรไหม
โอ้สีมันก็จะหลุดไปใช่ไหมคะตรงส่วนเกิน
ก็คือส่วนเกินค่ะ ไม่เกี่ยวกับเราละ
เดี๋ยวเราก็บีบน้ำออก
ค่ะหนีน้ำออก
ไหนๆก็มาที่นี่แล้วนะคะซีขอใช้ขอถือโอกาสลองย้อมหน่อยละกันน้องๆกำลังล้างผ้าอยู่
คนโบราณเก่งค่ะไม่งั้นไม่มีเรา
<laughs> ใช่ อันนี้ล้างออกใช่ไหมคะ
ออกค่ะออกโอ้ย จะออกวันไหนบ้างอีกที
ส่งเสริมทั้งชีวิตวิถีชีวิตคนแล้วก็ส่งเสริมทั้ง สิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งมันเป็นแบบว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมาสายนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยล้นฟ้าแต่ว่ามันทำให้เรารวยประสบการณ์แล้วก็รวย ความแบบพึงพอใจเนาะ ถ้าเป็นคอนะจุ่มไปแค่ตรงปลายๆจะได้เป็นแบบว่า มีไล่สีหน่อย การที่เราใส่เสื้อผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์หรือมีใยสังเคราะห์อ่ะมันก็ทุกครั้งที่เราซักผ้าไมโครพลาสติกอันเล็กๆอ่ะจะลงไปในน้ำซึ่งสุดท้ายก็ลงไปทะเลของเรานั่นเองซึ่งพอมันเป็นเส้นใยธรรมชาติเนาะไม่ต้อง worry เลยว่าใยมันจะทำลายธรรมชาติหรือเปล่า
อันนี้พี่หวัดเนาะ
อวดโอเคไม่ขาย
ไม่ขาย
ซื้อได้ไหมอ่ะ
มันขาดด้วยขาดทุกขาดขาดทุกส่วนแต่ว่าพี่
อ๋อ แล้วก็ป่า
แล้วพี่ก็เอามาย้อมใหม่เพื่อใส่กางเกงใหม่ได้อีก
หลังจากที่น้องๆ ได้ลองย้อมหม้อห้อมแล้ว เส้นใยที่น้องๆตากจะถูกส่งไปยังชุมชนชาวแพร่ ที่จะนำเส้นใยไปปั่น เพื่อให้เป็นเส้นและนำไปทอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซีจะพาน้องๆสองคนไปลองทำกันดูนะคะ
ฟางกับน้องปาล์มได้เรียนรู้วิธีการย้อมหม้อห้อมแบบธรรมชาติแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาหาป้าสนค่ะ ซึ่งป้าสนจะสาธิตวิธีการทอผ้า โดยใช้อันนี้เรียกว่ากี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยใช้กี่นะเราน้องๆจะได้ลองทำกันดู
ไม่ไป
อ่านี
โอ้
่
มาค่ะ
พอเราทอมือทุกอย่างมันก็จะไม่เหมือนเอ่อเครื่องจักรที่มันจะเท่ากัน มันจะแบบเรียบ
ใช่
อันนี้มันจะเป็นเสน่ห์ของการที่เราใช้มือทำมันจะมีความไม่เท่าเส้นด้ายบางอันก็จะใหญ่เล็กกว่าได้เป็นเสน่ห์ของแบบว่าผ้าทอมือนั่นเอง นี่นะคะต้องละเอียดอ่อนกันมากๆเลย
มันแกะอะไรลูก
เพราะว่าเส้นด้ายแต่ละเส้นเวลาพันกันมันก็จะทำไม่ได้เนาะต้องมาคอยมาแยก
เวลาเราไปซักเนี่ยมันก็ไม่นั่นนะมันมันไม่ติดสีอื่นนะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นของมันเอง
เป็นสีของหม้อห้อมของมันเองค่ะ
เป็นสีมะห้อมของมันเองแต่ว่าเราจะเอาเสื้ออะไรไปซักเนี่ยมันไม่ติด
อ๋อสีจะไม่ตกใช่ไหมคะ
สีจะไม่ตกติดกันเลยไม่ไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ที่ว่าเคมีจริงๆอ่ะมันจะสีเข้มทีนี้ล่ะเราไปซักเนี่ยสีมันจะออกเยอะ
ค่ะ
เออเขาไม่เข้าใจกับว่าหม้อห้อมธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วถ้าเขาไปใส่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันไม่สีเข้มอ่ะมันไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยมันไม่
สีไม่ สีไม่สดสะใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ มันไม่เหมือนที่ว่าเออเขาทำเคมีแล้วมันเข้มแล้วมันจะสวยไงแล้วเขาชอบอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นของธรรมชาติก็เหมือนของหนูใส่
อ่า
สักหลายครั้งมันก็สวยเออ
มันมีเสน่ห์ของมันเองนะสิว่าซึ่งถ้าเกิดเทียบกับหมวกที่ใส่อยู่อันนี้คือสีเคมี
ใช่ ใช่ เออ
ใช่ไหมมันบอกว่ามันสดกว่า
มันสดกว่ามันสวยกว่า
แต่มันก็จะไม่มีความแบบว่ามีแบบว่าสีที่ไล่กันแล้วก็ดูมีแบบ ดูมีเอกลักษณ์ของมันเองเนาะ
ค่ะ
ฮู้จักแค่มันเป็นเสื้อหม้อห้อมฮู้แค่ว่ามันยามมาจากต้นห้อมแต่หลังจากได้มาลองยาก็ก่อนที่เราจะได้หม้อห้อมดีๆสักตัวหนึ่งมาใส่เนี่ยก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของหม้อห้อมมากขึ้นเจ้ามันบ่ได้แปลงเกินไปเลยกับความตั้งใจตีคนอยากหม้อห้อมยาขึ้นมาเจ้า
ส่วนตัวปามปามชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วสิ่งที่เป็นตกทอดกันมาหลายรุ่นนะคะที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วมันเป็นสิ่งที่ใช้อะไรง่ายๆอะค่ะทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากมันดูเจ๋งมากเลยเพราะว่าวิถีพวกเนี้ยในสมัยก่อนเขาไม่ได้ส่งผลต่อโลกส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในทางที่มันร้ายอะค่ะถ้าเรามาเทียบเทียบกับตอนนี้ที่เราดูกันอะเราส่งผลต่อโลกเยอะมากๆคนหนึ่งคนรุ่นหนึ่งรุ่นส่งผลกันเยอะมากๆดังนั้นถ้าเราได้เอามันกลับมาใช้เราก็จะช่วยลดผลกระทบที่เรามีต่อโลกได้ค่ะ
บ้านถ้าบ่มีความชุ่มชื้นเนี่ยต้นห้อมมันก็จะบ่เกิดแล้วพอต้นห้อมบ่เกิดเนี่ยมันก็จะบ่สามารถนำมามักหรือว่าย้อมเป็นผ้าได้เราก็เลยต้องช่วยกันปลูกต้นไม้หรือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็บ่แห้งแล้งไปเจ้า
การที่เราได้มาเรียนรู้วิธีการทอผ้าย้อมผ้านะคะทำให้เห็นเลยวิถีชีวิตคนสมัยก่อนในจังหวัดแพร่ ใช้ชีวิตแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว และวันนี้การที่เราได้มาดูแล้วก็เห็นวิธีการทำอ่ะมันทำให้เราอยากจะอนุรักษ์มันไว้เนาะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็ยังจะเป็นการรณรงค์ให้เราอ่ะหันมาใช้วิถีชีวิตที่ไม่ได้เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมของเราอีกด้วย อยากให้แบบคนทุกๆคนหันลองกลับมาดูว่าจริงๆเสื้อผ้าที่เราใส่อ่ะ มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของเรามากเลยเนาะแค่เสื้อตัวหนึ่งอ่ะอาจจะแบบว่าคิดว่าเฮ้ยซื้อมาราคาถูก แต่จริงๆแล้วอ่ะกว่ามันจะมาถึงมือเราอ่ะมันได้ผ่านกรรมวิธีที่ใช้สารเคมีมาเยอะแยะมากมายเลย แต่อันเนี้ยกว่าจะมาถึงตัวเราอ่ะเป็นธรรมชาติหมดเลยเนาะชุมชนที่ทำวัตถุดิบที่ใช้เป็นธรรมชาติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายในแพร่แล้วนะคะ น้องฟางของเราติดเรียน เลยส่งตัวแทนชาวแพร่อีกคนนึงมาพาเราเที่ยว นั่นก็คือสจลี่นั่นเอง โดยสจลี่นั้นเป็นสจเมืองแพร่มา แปด ปีแล้ว โดยซีกับน้องปาล์มจะมาพูดคุยกับสจลี่ เรื่องผลกระทบของวิกฤตโลกร้อนที่จังหวัดแพร่ และวิธีการต่างๆที่ชาวแพร่นั้นช่วยกันรับมือกับผลกระทบเหล่านี้
ถ้าใครนึกถึงหม้อห้อมเงี้ยก็คงนึกถึงจังหวัดแพร่เลย เพราะไอ้คำขวัญจังหวัดแพร่ของเราก็เริ่มต้นด้วยคำว่าหม้อห้อมเลยนะครับหม้อห้อมไม้สักนะครับก็จะมีสองอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่เลย จริงๆหม้อห้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทอรวมไปถึงการตัดเย็บ มันก็จะได้ซึมซับถึงภูมิปัญญาถึงวิถีชีวิตของคนที่เอาเข้าไปใส่ในเสื้อผ้าหนึ่งตัวที่ได้ออกมาเนี่ยมันมันมีคุณค่า
ค่ะ
จริงๆผมว่าคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่ในในพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยเขาเลือกเลยครับเขาเลือกที่จะใส่หม้อห้อมกันเลย
อ๋อ
ครับ
เหมือนเป็นความภาคภูมิใจ
ใช่เราพยายามจะหลีกหนีแนวทางที่เป็นเคมีคนจะได้ไม่ต้องสัมผัสเคมีกันเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบ ที่จะนำมาทำเป็นสารตั้งต้นในในการทำสีย้อมผ้าเนี่ย
อ่า
มันจะต้องค่อนข้าง certify แล้วว่ามัน pure organic นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ปลูกอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกเนี่ย มันจะต้อง ดูแลรักษาพื้นที่ ให้มันให้มันดีกว่า
อ๋อ
ที่ที่จะปลูกแบบเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในการที่เขาจะมีส่วนในการรักษาโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวเพราะเขาจะต้องเข้าไปทำในป่าใช่
เกิดเราดูแลป่าดูแลธรรมชาติให้เขาอุดมสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ได้ผลประโยชน์นั้นกลับมาใช้ใน่การย้อมหม้อห้อม
ใช
นี่คุยกันมาสักพักแล้วค่ะพี่ลีแต่ว่าที่เดินอยู่เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ สวยใช่ไหมครับ
โอ้มันสวยมาก
สวยมากแล้วก็ร่มรื่นจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังเดินอยู่บนกำแพงเมืองเลยนะครับ
เนี่ยเหรอคะนี่คือกำแพง
กำแพงเมือง
กำแพงหนามาก
อ๋อ
ใช่มันก็จะเป็นกำแพงดินนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่ที่ยังเป็นมีอิฐโบราณมีอะไรอยู่แต่ว่ามันก็คือ อันดั้งเดิมนี่แหละอายุ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับเพราะว่าจังหวัดแพร่เราเนี่ยเป็นหนึ่งเมืองนะครับเมืองโกสัยเมืองแพร่เนี่ยครับ
นานมาก ค่ะ อ่า
เราไม่เคยย้ายที่
อ๋อ
นะครับหลายๆจังหวัดนี่เมืองย้ายที่กันไปสามที่สี่ที่แต่เมืองแพร่เราปักหลัก
ค่ะ
อยู่ตรงนี้มา หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้ว
โอ้โห
นะครับ
นานมาก
มันเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ที่สำคัญมากๆของของจังหวัดแพร่เราแล้วก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็อนุรักษ์ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ
อย่างรายการวันนี้ที่ปามาร่วมด้วย สอง องศานะคะ
ครับ
รายการของเขาคือมีไอเดียว่าถ้าโลกอุณหภูมิเฉลี่ยสูงเกิน สอง องศาถ้าในมุมมองพี่ลี่เนี่ยในแพร่ถ้าอุณหภูมิถึงจุดๆนั้นในอนาคตคิดว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม โห ผมไม่อยากคิดเลย <laughs> ผมไม่อยากคิดเลยจริงๆเพราะว่าเพราะว่าด้วยภูมิประเทศของแพร่เนี่ยที่เป็นแอ่งกระทะนะครับจังหวัดเราเนี่ยล้อมรอบด้วยด้วยภูเขาทั้งสี่ด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเพิ่มขึ้นสององศาเนี่ย โอ้ภายในจังหวัดนี่มันจะต้องระอุแล้วก็ระบายความร้อนตรงนี้ได้ลำบากมากๆพอ อุณหภูมิหรือ climate ที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันจะส่งกับผลกระทบถึงหลายๆด้านเลยครับด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นปริมาณฝนที่มันจะลดลงแล้วก็กลับมาเรื่องน้ำท่าปริมาณน้ำท่าที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือว่าจะใช้ในการเกษตรก็ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันกระทบอย่างรุนแรงไปทุกทุกภาคส่วนแน่นอนครับ
อืม ไม่กล้านึกเนาะเพราะขนาดนี้ร้อนก็ก็ดูเหมือนว่าตอนช่วงหน้าหน้าร้อนก็จะอยู่กันไม่ไหวแล้วแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นนะคะว่าการที่ได้มาเมืองแพร่วิถีชีวิตของคนชาวแพร่
ใช่ ครับ
ที่เป็นวิถีชีวิตที่ดั้งเดิมแล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยบรรเทาแล้วก็รับมือผลกระทบของวิกฤตโลกร้อนได้ได้อยู่แล้วก็เลยเห็นแล้วมันแบบโอเคถึงแม้ว่าอนาคตมันอาจจะน่ากลัว
ใช่ ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดกลับมาคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอนุรักษ์วิถีชีวิตเดิมๆนี้ไว้มันก็มีความหวังเนาะยังมีความหวังอยู่
ใช่เหมือนแบบว่าพออนาคตที่แบบอุ้ยดูหม่นหมองมากแต่ว่าถ้าเราเรียนรู้อย่างมาเรียนรู้ที่เนี่ยค่ะเหมือนปาล์มได้กับไปกับฟังไปเรียนรู้กันวิถีชีวิตหลายๆอย่างที่มันแบบหูถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆนะเราก็จะเหมือนบรรเทาเราป้องกันได้บางส่วนอะไรอย่างนี้ความหม่นหมองก็จะ สว่างขึ้นนิดนึง
ซึ่งก็ฝากถึงคนรุ่นหลังเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นเราที่ได้รับได้รับผลกระทบเต็มที่ก็จะเป็น่รุ่นน้องๆ
ใช ใช่
มาเที่ยวแพร่ครั้งนี้ซีกับน้องๆได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเมืองแพร่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนทำให้เห็นเลยนะคะว่าถึงแม้ชาวแพร่จะเจอภัยธรรมชาติหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นไฟป่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือภัยแล้งแต่วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวแพร่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้นทำให้ชาวแพร่ร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ป่าไม้แม่น้ำและทรัพยากรของตัวเองไว้เพื่อให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้ต่อไปและนี่แหละค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยกันรับมือกับผลกระทบของวิกฤตโลกร้อนได้และนี่แหละค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยกันรับมือกับผลกระทบของวิกฤตโลกร้อนได้เพราะสุดท้ายแล้วธรรมชาติอยู่ได้ถ้าไม่มีเราแต่เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีธรรมชาตินะคะ
สององศาสัปดาห์หน้า พี่ปามพาไปดูหนึ่งในวิธีรีไซเคิลสุดล้ำ แปลงขวดพลาสติกเป็นจีวรพระ ที่วัดจากแดง วัดที่ไม่ได้เป็นแค่ศูนย์รวมใจของคนในชุมชน แต่เป็นศูนย์กลางเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม และรอชมนะคะ ว่านักกล้วยเชิญยิ้ม จะมาทำอะไรในรายการ สอง องศา พบกันวันเสาร์ที่ ห้า กันยายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง สี่ ALTV ค่ะ